เชน85กู82นึงนี่
ตึงเกิน
ตึงจัด เบอร์ไหนพูดอะ
ตึงจัดตึงจัด
เบอร์ได้บ่เบอร์ได้บ่ฮัลโหลฮัลโหล
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ข่อยเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบาเบอร์หนึ่งเบา
เบอร์หนึ่งบอกเออเบอร์หนึ่งกับเบอร์คือกัน
อืม น่าซีเมนเบอร์หนึ่งนี่แหละ
โอ้ my god ปุ้ย <laughs> เจ้าจะลงเจ้ามีนกบ่
บ่ข่อยเอาลิงมาข่อยลืมข่อยไปเรียนซีซีมาเมื่อกี้
อุ้ยข่อยยังเอาอันยังมาบุ
อืมเอาแล้วก็เอา
เอ้ย
มาอยู่ครับผมเอามาอยู่ครับ
ลงหอบ่หอบ่
ผมเอามาอยู่ผมเอามาอยู่
เอายัง
เออมีมัวมาอยู่
เอาไก่
แก้วเลยแก้วแก้ว
แก้ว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 
แก้วอย่างเดียว
ถามทำ โมเมนซีได้หก
โอ้ยหกคนนะ
แปดน่ะ
ว้ายยี่น้ำข่อย กูตายกูตายกูตายเอามัดน้ำมันมัดน้ำมันเฮ้ยมันอยากเป็นหมูเฮาวะ
ยิงมันรอดยิงมันรอด ไปเชียร์
เฮ้ยมันอยากเป็นหมูพะนะ
โมเมนมันอยากเป็นกองดิอ่ะ
มัน <laughs>
ยิงมันทำไม
ข่อยบ่มีปืนไหม ข่อยหาปืนจะเข้าก่อนเด้อ
ข่อยมีปืนไหม
เอาเจ้ามีปืนเบอร์สี่ตาย ใจเย็นใจเย็นข่อยกำลังหาปืน
บักม่วงล่มบักม่วงล่ม
บักม่วงล่ม
ม่วงล่ม
อันจะไหนว่าบักม่วง
บ่ฮู้เด้เขียนมาบักม่วง
แตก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 
มันเดินเจ้าแตก
ข่อยบ่แตก มันแตก
ไผขึ้นมาข่อยนี่
เอเคอยู่นี่ผู้ใดเสียวนี่เอ้ยแตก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 
เอเค มันมี เอ้าแตก ผู้ใดแตกหั่น ซุบกันได้บ่
สุบกันบ่รู้คือกันข่อยคว้าปั๊มยาก่อน กระสุนอันนี้เพิ่งข่อยเบิด
โอ้ยโดนยิง
มันอยู่ไสวะ เจ้าว่ามันอยู่ไส
อยู่นอกอยู่นอก ยิงมันตีไปยิงมันตี
เดี๋ยวกำลัง ลมเร็วลมเร็ว
ล้มบ่ด้วยมันล้มหรือเจ้าล้ม
มันลม <laughs> ข่อยบ่ได้ลม
ให้ยาวคนได้แม่
ยองกันหมดเลยไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
ไผมาไผมา
มาทางหลังมันอยู่นี่
โดนบ่
นี่หลังสวยสวยลมลมลม เย้ท่านเบิดท่านเบิดท่านเบิดมันลมอยู่
เจ้าหรือมันสวย
ข่อย
อีกแล้วตัวนั้น เฮ้ย
เอาฟืนคือว่าข่อยเสียงผู้ชายวะเจ้ามีผู้เดียวว่าข่อยเสียงผู้หญิงวะ
เอ้าก็บ่ฮู้เด้
มันจะโหดแต่วะ
กระเทยที่บ่
บ่เลย
เป็นกระเทยบ่
บ่ละ
แน่
ก็สามก็สาม ฮะ
เป็นอีสังซั่นนะเป็นตุ๊ด
บ่ละผู้หญิงเงือ
อ้าวเป็นผู้หญิงบ่
แม่นละ
บ่แม่นกระเทยติ
บ่ละ
เอ้ยแน่ใจนะน่ะ
<laughs> จิตัวเดียวยัง เปิดได้เบิ่งบ่
ว้าว
เปิดกระเป๋าโอ้ย
ไม่เอาไม่เอา โอ้ยก็ว่าบ่เอา
ข่อยมีไอซ์วอลกล้องหนึงอ่ะ
ก็มี ก็ยังว่าข้อยบ่เอาข้อยมีเงินแล้วยังว่า
เตะโอเคมันตัวอย่างอยู่นี่
แม่งมีแหละ
มันเอออยู่นี่มันเออ
มีมนุษย์
อยากไปชุบหมู่ว่าข่อยมีจังว่าหาเหรียญพุ่นน่ะ
ข้อยบ่มีพอเดียนเลย
เดี๋ยวเด้อเพื่อนข่อยสิไปซอยเจ้าข่อยเอายาสูบยาเข้ากัน
สัตว์
ข่อยต้องการสูบยา
เจ้า สิเผาหน่อยใจเด้อเจ้าเด้อเพื่อนเด้อ
เอียงก็ แข็งใจไว้เด้อเพื่อนเด้ออุ้ยมีคนชุบเพื่อนเข้าไปปะ
เว้ยท่านหมอท่านหมอ
เบอร์สองเด้เอ้า
มามีตัวมีตัว
ไปยิงว่ะ
บ่ฮู้เด้
เอ้าอายิงเตะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เอ้ยว่าซานว่ะ
แตกแตก อาซาน มันตึง
<laughs> เจ้าอยู่เดือนได้ปะนะเจ้าอยู่จังหวัดใด
จังหวัด นี่แหละ
เอ้ามีอยู่แต่ในประเทศนี่
ไกลกับบ้านเจ้านี่แหละ
นี่ละนี่ตา
ใช่ล่ะ
จังหวัดนี่ละมันอยู่ไสวะ
อยู่หั่นแหละอยู่บ่อนเก่า
ไกลบ่
บ่ไกลหรอก
นี่ละเนี่ยนะ
อยู่แถวบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อติ อยู่ไกลกันอยู่ตัวกัน
แถวบ้านเฮานี่แหละ
ข่อยอยู่ข้างเฮียนเจ้าล่ะข่อยว่า ข่อยจำได้แล้วเฮียนเจ้าหลังคาสีแดงอะเนาะ
อยู่ในใจเจ้าเนี่ย โอ้ถึงเสย
ลงมามา เออเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งผมไปบวก
สวยสวย
สวยไผสวย
ข่อยยิงลมข่อยยิงลม
ไผสวย
ข่อยยังวะ
โอ้เจ้าเลยสวย <laughs>
ข่อยซ้ำบ่ได้วะ
ทำอะไรนั่นจะสิโดนยิง
อู้ซ้ำได้อยู่
อยู่ไสอยู่ไส
แต่มันบ่ตายมันอยู่หม่องรอซื้อของนี่ล่ะข่อยสิชุบหมู่ได้บ่บุ มาสวยขนาดยัง
ไปสูบติไปสูบติ หมายความว่ามันจะอยู่
มันตายเดี๋ยววะ
บ่ตาย
มันล้มอยู่เด้พ่อใหญ่
เจ้าต้องยิงมันก่อนแหม
เฮ้ยข่อยชุบหมู่ดีกว่าข่อยซื้อเหรียญข่อยมีตั้ง11เหรียญพุ่น
มันตายตัวนี่
มันตายแล้วแต่ว่ามันยังอัน
โอ้โหเจ้าคือยิงเก่ง เจ้าคือยิงเก่งแท้
มันหลอขามันล้มมัน ล้มเองเด้ล่ะ
โอ้ขามันอ่อน
แม่น
ขามันอ่อน
แม่น
โอ้ย
สองสองเอ้อไผวะ
บาเด็ดบาเด็ด
บังอาจบังอาจบักใดวะ มันอยู่ไสวะกระสุนนี่ข่อยเบิดวะ
มันอยู่ ไสวะ บ่ฮู้เด้
ข่อยก็บ่เห็นดิ
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
แหนมเจ้าบ่ฮู้ข่อยสิฮู้เด้อ
แน่ๆหามานำกันอยู่
โอ้ยปั๊มยาก่อนเด้อ ล้ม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 
รถล้มติ
ล้มแล้วล้มแล้ว
เรายิ่งฆ่าไปนัดหนึ่ง 166
เจ้าคือยิงเก่งแท้
อยู่ไสอยู่ไสมันอยู่ไส
ยี่รัวยี่รัว
อยู่
อยู่รั้วบ่นะรั้วได้บูรั้วเต็มเฮียนอยู่
หัวก็ว่าอยู่หัวแน่มันแม่นอยู่รั้ว
เอออยู่หัวเนาะ
เอออยู่ได้กับมุกอีหัว
มันล้มแล้วมันแตก
ล่ม
เออ
แตก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาของข่อย
เอ้าข่อยอยากได้กอซ่าแหม
ของข่อย
เอาอี
ข่อยได้ก่อสร้างอยู่ในตลาดสังหารของข่อย เจ้าซื้อหยัง
เอ้าบอกได้ดิซื้อหยังล่ะ
เอาก็ยังว่าเจ้าซื้อหยัง
เมื่อกี้นี่แหม
ข่อยให้เจ้าซื้อหยังแหม เจ้าต้องซื้อว่าหยังล่ะ
เอ้า เอ้าข่อยก็ซื้อว่าหยังบ่
เออนั่นล่ะแม่นเจ้าซื้อหยังเนาะ
เยี่ยม
เอ้าจะอ่านไปเมื่อกี้นี่แหม
หยังว่าไปกันได้เสย จะขามันแม่นล่ะทีมเอาไหม โอ้ทีมเขาเตะ
มันแตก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 
แตกเลยแม่นบ่หรือล้ม
แตกเลยแตกเลยแตกนอกนุ่มเลยแตกออกแตกออก
สวย เลียดซาเลยบ่
หึ
มึงส่งสิเลียดซาอยู่นี่
เบิ่งข่อยสี่คนแหม
ไปเบิ่งไปเบิ่งดู
บ่เชื่อ
เลียดมันซาบ่
ที่มาเบิ่งนำกันนี่สี่คนนี่
ใช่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  นี่เตะ
แม่นมันล้มเลยแหม
ล้มมือแตก
แตกแตกแตก
<laughs> มันยังนั่นมาล้ม
มันล้มมันล้มอยู่เมื่อกี้มันล้มรถลง
สรุปเจ้าชื่อหยังปุ้ยบ่
อืมจะอ่านไปเมื่อกี้แหม
ปุ้ย อุ้ยปุ้ย
อ่านว่าชื่อหยังซั่นน่ะ
เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว
อ้าวจะอายุเท่าไหร่ซั่นน่ะ
ข่อยหลายแล้วอายุข่อยนะ
เท่าไหร่ล่ะ
หลายเติบ
หลายก็ลดบ่ได้บ่
<laughs>
อิหยังวะ
เมื่อย
เมื่อยนำข่อยอีก
เมื่อยหัว เมื่อยน้ำเจ้าคัก
ผู้ใดขี่ ผู้ใดขับรถเซอร์ปอร์ตแหม มันคือยังเบิ่งข่อยวะ
ผู้ใด
มีคนเบิ่งนะ
เออคนกับเบิ่งข่อยสองหน่วยตานี่
อืมมันเบิ่ง
เฮ้ยมีคนขับรถ ปุ่มปุ้ย มันอยู่หัน
อืม เออที่ฮักบ่ดีบ่มันจึงหัด
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมีคนสุบกันอยู่พุ่น เฮ้ยมีคนสุบกันวะ
โอ้ยยิงบ่โดนแม่
ถืออยู่เห็นนั่นไฟแตกบ่เลยบ่เลยออกเฮ้ยอยากได้มันสุบกันอยู่หันไหมมองเข้ามาว่าหันไหม อุ้ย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 
โอ้ยล้มแม่ แม่
มันอยู่สื่อใด
มาสู้ข่อยบ่เจ้ากลางอีบ่เจ้ากลางอีบ่เดี๋ยวๆๆๆ
มันอยู่สื่อใด มันอยู่สื่อใดวะ
สู้ไว้ข่อยยิง
เอาอยู่ใส่อ๋อทางหลัง
มันจอยๆบ่มัน
เดี๋ยวอยู่ล้ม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  หลังขวามา
ไปกองมันไปกอง
ขวามาขวามา
หาผัวมาผัวมาบ่
ขวาขวาขวามันเป็นผัวทั้งแท่งผุนแม่ทั้งแท่ง60 60ผู้หลานอยู่ในโดนสองตัวปุ่นน่ะ
อยู่ไส
นั่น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 อย่ามาไข่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่ามาไข่นั่นนั่นนั่นตั้งไอ้ซอบอยอยู่
อันนี้ไอ้สะบ่แม่นหยังไอ้สะบ่
เออไอ้วอนั่นแหละไอ้วอ
เออบ่แม่นบ่
ไอ้วอไอ้วอไอ้วอเอามันอยู่เสานี่
อยู่เสาบ่
ใช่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  ข่อยมีระเบิดวะ เอ้ยข่อยบ่มีวะเอ้ยข่อยมีวะ
เออมีแต่บ่มีเอากันแท้โอ้ โอ้ยหลังเขาหลัง
หลังได้อีกแต่มันหลายหลังแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้เบื้อง
เอ
S S S
อเอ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 อสวยกว่าเนี่ย
ตายยังไงเขาบ่มีบ่
เออ
ข่อยหนีก่อน
ไปชุบเนี่ยไปชุบเนี่ย ไปชุบเนี่ย
ซุบหมู่ก่อนก็ซุบก่อน
ชุบข่อยเนี่ยป๊าดเสียดายแต่ว่า
จะบ่ ได้ถอยถอย
ข่อยเสียดายอันนั้นข่อยวะไปชุบเลยไปชุบเลยขับรถไป ขับรถไปชุบ ไปซื้อของไงเนี่ย
อาอาอา
ซื้อของซื้อของ
อาหรือ
ปุ่มปุ๋ยน้ำ
ไปเลยไปชี้ยื้อให้ก็ชี้ยื้อให้
เจ้ามีเหรียญปะ
มีเหรียญเดียวแหม่
เหรียญเดียวว่าซ่านวะ แม่ม กลับไป
อะไร
ไปสูบ ไปสูบวงก็ได้แม่มวงเบิดตายแล้ว
อา เหรียญบด
วงเบิด เฮ้ยมันลงมาเอามัน เออเออ
เออเห็นมันอ่ะ
เออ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 ไปเอา
จ้า
เหรียญอยู่ในศพบักนั้นดูเก็บไป เออเอาเหรียญน้ำมันตายวะตายวะมันอยู่ทางเฮียนตายวะ
เฮ้ย อยู่ไสอาอยู่ไสอยู่ไส
ทางกงใหม่ทางกงใหม่เพื่อน อันปุ้ยปุ้ยมันอยู่ฟุ้งปังพุ่นกูว่าแตก
โอ้ยข้างหลังมาแม่ แตกบ่แตกบ่
หลายคักเอามันเอามันเอามัน บ่มีปืนเอาอื่นเนี่ยเด้ ยิงมันมันกากมันกากมันกาก เพื่อน
เอ้าอาจะโดนลุ่มบ่
มันกากมันกากเอาบักทางล่างก่อนเอาบักทางล่างก่อนเพื่อนไปแอบอยู่แถวๆปั๊มน้ำมันเอา เพราะว่าทั้งเทิงมันสิยิงเฮาทั้งเทิงมันสิยิงเอาเด้
อยู่ไสอยู่ไส
ทั้งเทิงมันมีทั้งเขา
มัน
เอามันเลยมันเจ็บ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 มันปวด
เลยบ่
ฮะ
เจ็บหำแล้วมันเจ็บหำแล้ว
เอามันเฮ้ยมันตายวะ เฮ้ยมันถือลาด ถือลาดอ่ะ เออลงไป
ไปลาดมันไปลาดมัน
ไปเอาอันนั้นมาช่วยให้นะไปเอาเหรียญน้ำมันมาไปเอาเหรียญน้ำมันมา ยิงมันยิงมันเพื่อนสวยเพื่อนยิงมันเลยเพื่อน
ตั้งไอ้บ่ มึงตั้งไอ้บ่เห็นเอ้ามันคือยิงแม่
เอามัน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 เพื่อน ยิงมันเลยเพื่อนมันความยาอยู่สวยชุบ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 ก่อนชุบก่อน
ดัก ลงมาได้บ่คานลงมาได้บ่
บ่ได้
โอ้
เก็บ
มันยิงใส่แตกได้ไหม
ละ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 บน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 ยิงได้บนยิงได้บนยิงได้อย่าไปอย่าไปข้างบนหลายตัวหลายตัวหลายตัว บนหลายตัว <laughs> บนมันหลายตัว
หำสีแตกแล้ว
<laughs> มันยิงงูด่าแก้วสอดมันแล้ว
แหม มันยิง
มันมาแล้วสามตัวพุ่นน่ะ สามตัวพอดี
ไป
มันเอา
ข่อยบ่
มันเหรียญมันดำดากเกี่ยวแล้วข่อยว่า
โอ้ยเอารถหนีได้บ่
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะเจ้าเลย
โอ้ จ้องห้องนี่มันยิงไป
เจ้าไปหาอันเหรียญซุปหมูข่อยให้นะเด้อหมูข่อยอยากเกิด มี
บ่มี
ตัวใส่เก็บเสียงอยู่รอเจ้า น้ำมันลดน้ำมันเลยน้ำมันเลยเอาหัว หัวโปรตีนมัน
เรียบร้อยเป็นกล่องแล้วครับ
ลมบ่ ลมหรือแตก
ตายเพื่อนมันตาย ข่อยบ่มีไอ้บ่แหมข่อยอยากดันอยู่บ่มีไอ้บ่
เจ้าหาเกาะแถวนี้ก็นั่นซบนั่นซบนั่นอาจจะมีหัวมือเจ้า
บ่หิวของเพื่อนบ่หิวของ
เกาะไหม บ่มีเกาะเจ้าถือเขายิงสี่นัดตายได้ดิ
บ่ซีแล้วเพื่อนหานัดก็บ่ตายคือกัน
เบ้ย ว่าจันว่า
โอ้ได้กล่องเพื่อน
<laughs>
เพี้ย
ก็หนึ่งก็เอาแล้ววะมันไหม เออเจ็บเติบอุ้ยเจ็บเติบยืนงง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 ละตัวหนึ่ง ไอ้ว่าไรเนาะ
ปืนเบิดแม่
ยืนงงยืนงงมันยืนงง ลูกปืนเจ้าเบิดเด้
แมน
ทาลาดทาลาด เออ บ่ตายวะมันเผ็ดอีหยังเออเขาหัวแตกเขาหัวแตกเขาหัวแตก
ข่อยก็บ่ข่อยบ่ได้ตึงนะน่ะ
<laughs>
ลูกปืนเบิดแม่จะได้ดีวะ
ไปเบิ่งกระสุนในหันมีบ่
บ่มีเลยเจ้าเอาไปเบิดเดี๋ยวเจ้าก็
พูนพูนศพหนึ่งอยู่ทางแลนตรงไปอีก ทางหลังเจ้า
อยู่ไสแม่หนึ่งหนึ่งแล้วโอ้โหหนึ่งหนึ่งแล้ว
เอาเตี๋ยเอาว่าสั้นว่า ระวังเด้อ
เอาดีสาม
อย่าว่าเด้อเว้ยอย่าว่าชนะเด้อเว้ย
โฆษณาแล้วปืนเบิดแล้ว
เอ้ยนั่นเด้ เออระเบิดระเบิด
บ่ย่านบ่ย่าน
แก้วเฮาอยู่วงเว้ยเฮาอยู่วง
ย่านแต่ โอ้โหเพื่อนมึงอย่าเพื่อน
มันดึกไปใส่น่ะ
มันดึกหาที่แตกแม่นบ่วะ
อยู่ใส่วะ ตัวมันอยู่ใส่ล่ะอยู่น้ำดิ
แม่น
มาแล้วมาแล้วโดดซักเลยว้าลูกซองเยอะอยู่ไกลมัน ยิงโปรตีนมันยิงโปรตีนมันอยู่ไกลมันไว้อยู่ไกลมันไว้มันมีลูกซอง เออเออเออ ชนะ กูเงินหลายวะ ยิ้วเลิศเลิศ เลิศได้เลิศคักมึงชุด <laughs> มึงชุด
ไอ้
แก้ว
แอล
เช็ด หัวจัดหัวจัดเลย
ไก่แบกไอ้ไก่แบก ตึงอยู่วะมันก็ตึงแต่ว่า
หัวตึงแล้วเนาะ โอ้ยขอบคุณหลายที่โซลีน้ำก่อยเด้อ